เหรอ
คิวยาวเหยียดเลยหนูเอาเลยพี่ไม่เอาละ
ทำเลยถ่ายเลยดิถ่ายจะถ่ายเลย อ้าว ถือโอวัลตินได้ไหมเนี่ยกินหลังไหมเนี่ย
หรือให้เอาออกก่อนไหม
เดี๋ยวไมโลเขาจะว่าอะไรไหมเนี่ย สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ร้าน กรุงเทพของร้านของดีกรุงเทพ50 เขต โอ้เฮียหมูมาพอดีเลยก็งานกาชาดวันอาทิตย์เมื่อวานทะลุเป้า 180,000 คน วันนี้มาอะไรนี้ก็ถือโอวัลตินนะ ไม่เข้าคิวก่อนไม่ได้กินนะเนี่ย
ใช่ใช่
เขาเปิด 11 โมงไปเข้าคิวตั้งแต่ 10 โมง 45นะคิวยาวเลยลองกินดูแต่ไมโลอย่าน้อยใจนะอร่อยทั้งคู่
ตั้งแต่ 10:45
ต้องกินทั้งสองอย่างเลยคนละแก้วไปวันนี้เรามาดูร้านกทมหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตเดินก่อนนะครับขออนุญาตเดิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่กันที่สวนลุมพินีนะครับงานกาชาดครับผม
ครับ
สวัสดีครับแม่หมูดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธกทมนะครับ
เขาบอกร้านนี้ดังเกียนซอสหมี่
ครับ
จอมทอง ไม่ใช่แต่มันผัดกระทะนี้มันจะพอขายไงเนี่ย
คุณพ่อคะเราเน้นคุณภาพ
ไม่เอากระทะใหญ่อย่างเงี้ย
เราเน้นคุณภาพ
ทีละพอทีละจานเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินก่อน อร่อยอยู่แล้วโอ้โห นี่อะไรเนี่ย แมวย่างหรือหมูย่าง เจ๊แมวหมูย่าง โอ้ วันละกี่ตัวเนี่ย โอเค แต่นี่หยุดมาด้วย
นะครับแสนดี
วันนี้ท่านทูตอเมริกามาด้วยท่านบ๊อบโคเด็ก
ครับผม
เราวิ่งด้วยกันทุกวันแหละ
ครับ
วันนี้ชวนมาดูสตรีทฟู้ดกันไทยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับขณะนี้อาจารย์ก็มาแวะที่บูธ เจ๊แมวหมูย่างนะครับ
ดีครับ นี่จะดีครับ
หมูมาทั้งตัวเลยนะครับ
ครับต้องบริจาคให้กาชาดเยอะ โอเค
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขณะนี้เราอยู่ที่งาน
เดี๋ยวไมโลน้อยใจ นี่ขายอะไร ชาชักโอเคเขตคลองสานอันนี้อะไรจ๊ะขนมเปี๊ยะใต้สิงเสงเขตบางรักโอ้โหน่าทานนะร้านเก่าแก่นะเนี่ย ไป โอเค
ขนมเปี๊ยะแต้กินเต่งนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาพวกเราไปชมกันนะครับว่าที่บูธซุ้มของกทมมีอะไรมาขายบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับ
ไปโอ้ข้าวหมกเนื้อก็น่ากินนะ
ครับ ไก่ย่างจิรพันธ์ก็มานะครับ
ไก่ย่าง แต่ว่ามีหลายอย่างนะอาหารร้านนี่นะมีข้าวหมกไก่นี่อะไรเนี่ย
เป็นข้าวหมกเนื้อค่ะ
โอ้โหดูข้าวหมกสีสวยมากเลย เราไปถ่ายในหม้อเลยเนี่ย เอาได้เอามา
ก็มีข้าวหมกเนื้อข้าวหมกไก่นะครับที่ร้านไก่ย่างธีรพันธ์นะครับคุณผู้ชมครับ
โอเคครับ โอ้แกงไตปลายังไม่ตั้งร้านเลยเนี่ยโอ้โห นี่ไงแกงไตปลาแบบใจเย็นมากเลยอะ
แกงไตปลานะครับกำลังตั้งร้านอยู่นะครับ ก็มาได้นะครับคุณผู้ชมครับจัดถึงกลางคืนครับ
ทีเด็ด ไอ้ที่พี่ต้นพิดิตเอาไว้ดิ ยำอะไรเนี่ย กุ้งแซลมอน
ใครชอบยำๆนะครับ
ปู โอ้โห
แนวดองๆก็มาได้นะครับทะเลดองนะครับ ที่เด็ดยำนะครับผมคุณผู้ชมครับ
ครับพอดี ได้ครับ โอ้ you got one thing.
Yes.
We have a live, okay?
Okay, absolutely.
Yeah, say hello. He's a ท่านทูตอเมริกาครับ คุณบ๊อบโรเบิร์ตโกเด็ก active มากครับ How long have you been in Bangkok?
I've been in Bangkok for 2 months.
2 months, okay. And he jog every day at Lumpini Park. ท่านทูตแข็งแรงมาก อายุ 65 นะ แต่ว่ายังแข็งแรงมากเลย So how do you like street food?
Street food, fabulous. อาหาร
<laughs> อร่อยมาก Can you try this one?
อาหาร อร่อยมากๆ
อร่อยมากโอ้เฮีย It's for you.
Yes.
ว้าวท่านทูตจัดข้าวขาหมูแล้วฮะ
ครับ
โอ้โห You sure you can eat it?
Yes.
Really? Wow. Okay, he will be a presenter for us. Wow, yeah.
เยี่ยมไปเลย
<laughs> Okay, good. It's very popular dish here. Okay, have fun.
อร่อยมาก
Favorite อร่อยมากๆ Okay, you jog this morning 10 kilo, right?
Okay. Yes, of course.
So you can eat it.
Yes.
You can eat all you want
Eat all I want.
because you jog already.
And you too. You jog too.
I did no, I didn't jog today.
No?
I just walk.
Okay.
Okay. How do you like Ovaltine?
Delicious.
The signature dish, signature drink for the event. Come often.
It's wonderful.
Okay.
Every day.
Alright. Good, good. น่ารักครับท่านทูตน่ารักมากก็อะไรใส่ดีแล้วก็
ครับ
friendly ครับ You are very friendly. Thank you. Thank you. นี่คือ staff อ่ะ เนี่ยสวัสดีครับ
Thank you, Governor.
Thank you. Alright. So walk around.
Okay. Take a look.
ครับ
Yeah, take a look.
Okay.
Thank you.
ท่านทูตบอกว่าให
ขอบคุณนะครับขายดีมากเล้ยเนี่ย
อาจารย์ให้กับลุกนะครับ
มาเลยกี่ขาเนี่ย
เดินดูรอบๆมีอะไรทานบ้าง
มาดูก่อน
ครับ
แป๊บนึงนะคะกำลัง
ครับนี่นะครับ ร้านข้าวขาหมูนะครับคุณผู้ชมครับ
เอามาเลยจ้ะเอาเร็วๆจ้ะ
ขอถ่ายรูป
ข้าวขาหมูคุงเคินนะครับ
ตอนนี้นะคะหนึ่ง
ถ่ายแล้วก็เดินไป
ครับ
โอเค
แล้วก็มีของอื่นๆมากมายนะครับหอยจ้อบ๊ะจ่างนะครับปอเปี๊ยะนะครับคุณผู้ชมครับ
โอเคได้ยังโอเค
ข้าวแต่นก็มานะครับคุณผู้ชมครับ มีอาหารหลากหลายมากมายนะครับ นอกจากบูธของกทมแล้วก็มีของหน่วยงานอื่นมาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เตรียมกระเป๋าผ้ามาให้พร้อมนะครับทุกคนน่าจะได้อะไรกลับบ้านกันแน่นอนนะครับผม กับความสนุกสนานรื่นเริง บรรยากาศผ่อนคลายผ่อนคลายในวันเสาร์อาทิตย์นะครับคุณผู้ชมครับมาร่วมงานกันได้นะครับ ที่นี่นะครับสวนลุมพินีนะครับ อุ้ยโทษครับ
ได้ครับ อะไรอร่อยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดินให้ครบทุกร้านก่อน ไส้กรอกอีสานไม่ยอมเปิดนี่อะไรข้าวแตนน้ำแตงโม รับไม่ได้รับไม่ได้เดี๋ยวมาซื้อไม่เป็นไร อร่อยไหมเนี่ย เขตไหนจ๊ะสาทร สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ากินอะไรสายไหมอย่างเงี้ย โทษจ้ะ อันนี้อะไรนี่ เขาบอกร้านนี้อร่อยนะ
โอ้โห
ปลาไข่ทอดทอดไม่ทันเลยเนี่ย ดูน้ำจิ้มก่อนนะโอ้โห What is this?
แซ่บเลยครับผมสีเขียว ครับ
อะไรเนี่ยหมี่ฮ่องกงโอ้โห ทำไมต้องทำเป็นจานเล็กๆนะหมี่ฮ่องกงนี่นะโอเค เดี๋ยวต้องซื้อได้เปล่าเอาใครจ่ายตังค์หน่อยโอเคโอเค จ่ายตังค์หน่อย ได้ครับมาหมี่ฮ่องกง ครับ ไม่ต้องจ่ายต้องจ่าย
เรื่องจ่ายไม่มีปัญหาครับเฮียหมูเรามาครับผม
เอาเลยเอาเลย 100
เฮียหมูสปอร์ตกทมครับสบายมากครับ
โอเค ขอบคุณนะครับโอ้มีแต่ของน่ากินนั่นเลย ของเรามีโต๊ะให้นั่งข้างหลังนะ
ครับ
ก็เดินไปกินข้างหลังได้
นั่นครับอยู่ด้านหลังครับ
ตากแดดหน่อยก็ไม่เป็นไรสวัสดีจ้า มีเป็ดย่าง ลีหิเจงเป็ดลุยไฟ
เป็ดลุยไฟนะครับ ดูสีสันนะครับคุณผู้ชมครับ
ฟังแล้วก็น่ากลัวแล้วเนี่ย ดูหนังหมูกระโทษนะครับ
เป็นบะหมี่หยกนะครับ
วันละ 80ตัว มาสายไม่ได้กินได้
ครับ โทษนะครับ
โอ้โหน้ำส้มระเบิด อะไรระเบิดเนี่ย สวัสดีจ้าขายดีไหมเนี่ย จะทำทานอย่างนี้เหรอ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่กันที่
บอก ทำสุดความสามารถ
งานกาชาดนะครับ
โอเค นี่อะไรปั่นเนี่ย
น้ำปั่นก็มานะครับอะโวคาโดปั่นนะครับ
โอ้ เอาซื้อหน่อย เป็นไงบ้าง โอเคข้าวแตน อันนี้อะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวไก่เหรอ น่ากินมากเลย
มาเป็นน่องเลยนะครับ
เริ่มขายยังเนี่ย กำลังเริ่มต้องใส่น้ำก่อนดีใช่ไหม อ๋อยังไม่ได้ขายดิ ข้าวเหนียวมะม่วงจากไหนเนี่ย วังทองหลาง
ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับคุณผู้ชมครับ
ขายดีไหมจ๊ะ โอ้โหยังกับหมอผ่าตัดเลย ร้านนี้ต้องสะอาดแน่เลย
โอ้โหครับ
เดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวแวะมา
ดูมีสุขอนามัยที่ดีมากนะครับ
โอเค อันนี้อะไรเนี่ยขนมจีนข้าวยำปักใต้ทำเองมานี่ หรือแม่ทำเองโอ้น่ากินมากไม่ขายเลยนะ โอ้สายไหม ไม่ใช่เขตสายไหมเหรอ เขาอยู่เขตสายไหมเนี่ย
สายไหมจากเขตบางบอนนะครับ
น่ากินนะเนี่ยดีวัด อันนี้อะไรจ๊ะเมี่ยงคำเมี่ยงคำแบบมีน้ำจิ้มข้างในยัง กินมันคำๆเลยโอเค โอ้โหเต้าหู้ทอด
ครับของทอดก็มานะครับ
โอ้โหทอดแต่กี่โมงเนี่ย ขายดีไหม
สีสันน่ารับประทานนะครับ
มาจากไหนเนี่ยยานาวาจ๊ะ
แล้วก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่ไหนตลาดเนี่ย ตลาดน้ำจีโอ้
คุณผู้ชมน่าจะอยู่ไปพร้อมๆกับเราแน่เลย
เอ้ยไก่นี่ก็ขายดีนะ
ครับไก่กะทิ
เมื่อเช้าเห็นขายได้เช้าเลยป่ะ เห็นคนปากมันแถบเลย มีแต่ไม้ไม่มีไก่
ร้านนี้นั่นเองนะครับไก่กะทินะครับคุณผู้ชมครับ
คือกินหมดแล้ว โอ้โห ซื้อกี่ไม้เนี่ย สามไม้พอกินสามไม้ โอ้ เขาใส่กะทิเหรอไม่ได้ดีอุดหนุนแม่ค้าเขาหน่อย โอเคโอเคสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอเค เอาเลยจ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่กันที่งานกาชาดนะครับ
เอาใส่แล้วเลยโอเค ขาหมูตัวเถา
อยู่ในซุ้มของกรุงเทพมหานครนะครับของดี50เขตนะครับ
อ๋อมาเลยจ้ามาเลยจ้า
ก็จะเป็นแนวอาหารที่หลากหลาย ดูน่ารับประทานมากเลยนะครับ
จ้าไปนักการเมืองเลยจ้าคนหลังตาม
อาจารย์ก็กำลัง
วันนี้ขายกี่ขาเนี่ย
แวะเยี่ยมชมแต่ละบูธอยู่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
50ขาครับ ขาหมูตัวเถา
วันนี้ขาหมูตัวแถว
มาแล้วถ่ายแล้วไป
จัดมา50ขานะครับ
โอเคครับได้ครับ
อาจารย์ก็
ขอบคุณนะครับ
แวะเยี่ยมชมร้านค้าแล้วก็ประชาชนโดยรอบนะครับ
สวัสดีจ้า
มีความคึกคืนครับคุณผู้ชมครับ
อะไรเนี่ย เมื่อเช้าเจอแล้วกินหน่อยก็ได้
ครับ
ร้านนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าโคตรขยัน
เมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อเช้า
ตั้งแต่6 โมงเช้า
โอ้โหครับ ร้านขนมชั้นขนมเธอนะครับ
ลาดกระบังเหรอเนี่ยอยู่ตรงไหนอะ
ร้านนี้มาตั้งแต่เช้าเลยครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณนะ
ขอดูขนมชั้นหน่อยได้ไหมครับ
ไม่พูดอ่ะ
นี่นะครับขนมชั้นครับคุณผู้ชมครับ
โอเคโอเค
น่ารับประทานทีเดียวนะครับ
อาหารไม่เดือดเลย
ขนมชั้นขนมเธอนะครับ
เอาอาหารไม่เดือดเลย จะได้หลายๆอย่างอ่ะโอเค
ดูท่าทางอาจารย์รับประทานก็น่าอร่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
เอาเลยจ้ะ ตั้งใจถ่ายหน่อย
คุณผู้ชมหลายท่านน่าจะ
ไม่เหม็น
มีไอเดียในการหา
เดี๋ยวต้องเดินตามไปตลอดเนี่ย
มื้อเที่ยงที่น่าอร่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
โอเคจ้า ขอบคุณนะ ได้จ้ามาจ้า
ก็ที่งานกาชาดเราก็เริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับมากันได้นะครับถึงประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับคุณผู้ชมครับ
โอเค ไป โอ้ ของกินไม่ไหวไม่ไหวสรุปมาดูเองดีกว่าวะ
ครับผม
รีวิวไม่ไหว
อาจารย์รีวิวไม่ไหวแล้วนะครับ
อะไรเนี่ย โอ้น่ากินมากเลย
ครับ ขนมจีบนะครับคุณผู้ชมครับ
กิน 3 ลูกก็จุกแล้วเนี่ย อ๋อนี่
ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าของร้านเหรอเนี่ยลูกใช้เสร็จครับอ๋อ ร้านที่ไหนเนี่ยเขตอะไร
จากวัดกัลยาณบุรีครับ
อ๋อโอ้โหดูขนมจีบ
เอ้ยโอเคถือไว้ก่อนครับขอบคุณครับ
ขนมจีบอะไรเนี่ย กุ้งหรือหมู
ระวังนะคะ
กินหมูกินกุ้งไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อร่อยอยู่แล้ว มันเป็น
ครับคุณผู้ชมครับโอ้อาจารย์มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
จะเอาปากกาเขาลื่นมันเป็นไหนนี่
เป็นตุ๊กตาเหมือนกันนะครับ
ได้หรอไม่ติดไม่เป็นไรคนหลังมาเตรียมกระดาษเตรียมปากกาดีไว้
นอกจากรีวิวอาหารแล้วก็มีการแจกลายเซ็นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
อะไรจ๊ะ ไปก่อนไปก่อน โอเคขอบคุณนะครับมาแล้ว เอาก๋วยเตี๋ยวหมู ของเยอะมาก ปีละพัน ไปเราเดินไปหาท่านทูตก่อน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งหลักก่อน
ครับ น่าสนุกมากนะครับ
โอวัลตินทุกคนต้องถือโอวัลตินหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
Andy, how do you like Ovaltine?
Oh, very good.
You finish it?
Yeah.
Ah, what do you have today?
Okay, let's go. Let's go. Yeah, I couldn't call Kai. They didn't pick up.
Okay, I told Piton already. Maybe he did it.
Okay, just confirm it, please.
Okay.
I haven't told Kyle. Yeah,
Be alive, be alive. อร่อยไหมจ๊ะ อะไรอร่อยเนี่ย ถึงไม่ได้กินเลย อร่อยทุกอย่างเลยเหรอโอ้ เอาสัมภาษณ์หน่อย อะไรอร่อยจ๊ะ อร่อยทุกอย่างเลยจะเอาหมูแดงเหรอ โอ้โห ดีครับ ไม่แพงนะแพง โอเค นี่ก็มีแยกขยะอยู่นะเนี่ย เป็นไงบ้างพวกเรา
ครับ
ขยะทั่วไปเพื่อนมากเศษอาหารแล้วเดี๋ยวใครมาหยิบไปก็มีคนมาเก็บ อ๋อไปทำปุ๋ย
ครับ
เนี่ยเศษอาหารเลี้ยงสัตว์ได้ด้วย แต่ต้องไม่ให้มีพวกไม้ลูกชิ้นลงไป
เราแยกไม้อยู่
เวลาแยกมันต้องแยกไม้แยกอะไรออกนะ
ครับ
โอเค
มีที่แยกไม้เสียบลูกชิ้นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
รีไซเคิล
เราไม่เทรวมนะครับช่วยกันแยกขยะ และอะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวอาจารย์กำลังเดินไปหาท่านทูตนะครับท่านทูตอเมริกานะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับขณะนี้เราอยู่กันที่สวนลุมพินีนะครับงานกาชาดประจำปี 2565 นะครับ อาจารย์ก็ได้มาพบกับท่านทูตแล้วนะครับได้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันนะครับ
ไป เรียบร้อยก็พวกเราว่างมาเยี่ยมกันนะครับ
ครับ
ต้อง break record ให้ได้นะ
เรามาช่วยกันนะครับ
เมื่อวาน180,000วันนี้น่าจะทะลุ 200,000วันนี้อากาศแดดร่มลมตกนะนั่งรถไฟฟ้ามากันนะ
ครับ โอ้เยี่ยมเลย ครับ
ก็วันนี้ท่านทูตอเมริกาท่านโรเบิร์ต กรุณา โกเด็ก
โกเด็กครับโกเด็กครับ
ท่านกรุณาให้เกียรติมา
ครับ
ก็ดีฮะซอฟต์พาวเวอร์ท่านก็สนใจเรื่องอาหารไทยท่านเป็นคนกันเองอ่ะท่านออกมาวิ่งออกกำลังกายกับพวกเราทุกเช้าเลย
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้ท่านก็แวะมาง่ายๆแต่งชุดลำลองมาเลยแล้วพาภรรยาแล้วก็มี staff มาเยอะแยะเลย ก็ดีครับมาช่วยกันอุดหนุน ถ้าคนไหนไม่ได้ไปต่างจังหวัดก็มาเที่ยวกรุงเทพคนต่างจังหวัดถ้าเบื่อก็ขับมาเที่ยวกรุงเทพ
ครับ ใช่ครับ
มาที่แรกกัน
ครับ
คนกรุงเทพไปเที่ยวต่างจังหวัด
ครับ
คนต่างจังหวัดกลับมาเที่ยวกรุงเทพมาเที่ยวงานกาชาดได้บุญด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
โอเคตอนนี้ say goodbye สวัสดีครับ
ครับ
โอเค
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ
say goodbye ก่อนให้น้อง